สวัสดีครับ พบกับ POPPED อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมาจัดอันดับในเรื่องของปีกบนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น แอล ดับเบิลยู หรือว่า อาร์ ดับเบิลยู นะครับ จะมีใครบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนั่นเองนะครับ
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับ พี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับ นั่นก็คือร้าน Double P Shop นั่นเองนะครับ มีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆ ที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับ
โดยในส่วนของปีกซ้ายก่อนแล้วกันนั่นเองครับ แอล ดับเบิลยู นะครับ ก็มีอยู่ที่ หก อันดับนะครับ อันดับ หก นะครับ ก็คือซอนเฮืองมินร่างนี้เลยนั่นเองครับสำหรับซอนเฮืองมินนะครับ skill boost ของเขาก็เป็นในเรื่องของความว่องแคล่วว่องไวนะครับ จากท็อตแนมฮอตสเปอร์นั่นเองนะครับเท้าที่คือ ห้า ทั้งคู่ครับ พลังงานอยู่ที่ สิบ เต็ม สิบ skill move ห้า ดาวนะครับ มูลค่าในปัจจุบันก็อยู่ที่ประมาณสัก สี่ร้อย กว่าล้านประมาณนี้ครับ ในเรื่องของ stat นะครับ speed ก็ถือว่า เอ่อณปัจจุบันนะ speed ของของปีกเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ขึ้นไปนะครับ ดังนั้นเนี่ยซอนก็อาจจะแบบช้านิดนึงนะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีความความได้เปรียบในเรื่องของหลาย ๆ อย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเอ่อเนี่ยพลังงาน คุณสมบัติแฝงของเขาครับ ร่างกายแข็งแรงอะไรครับทำให้แบบโดนเบียดโดนปะทะอะไรพวกนี้อาจจะเสียบอลยากนิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็มีจุดเด่นของซอนนั่นเองครับ คนก็เลยนิยมใช้นะครับ ซึ่งซอนก็จะอยู่ที่อันดับ หก นั่นเองครับ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบสามเซนติเมตรครับ work rate คือสูงสูงทั้งคู่ครับ นอกจากร่างกายแข็งแรงนะครับ ก็จะมียิงปั่นโค้งครับ ยิงประตูจากที่ไกลเลี้ยงเร็ว แล้วก็เล่นเพื่อทีมนะครับ จะเห็นว่าตรงนี้ก็เป็นคุณสมบัติหนึ่งนะครับที่ top ร้อยเขานิยมเอามาใช้นะครับว่ามีเลี้ยงเร็วนั่นเองนะครับในส่วนของอันดับ ห้า นะครับ นั่นก็คือคนนี้เลยครับ มาคัสแรดฟอร์ดนั่นเองครับสำหรับมาคัสแรดฟอร์ดนะครับ มีผู้ใช้งานนะครับอยู่ที่ เจ็ด ทีมนะครับ skill boost ของเขาก็เป็นในเรื่องของความความว่องไวนะจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เท้าที่คือ สี่ ห้า ครับ พลังงานอยู่ที่ เก้า เต็ม สิบ skill move ห้า ดาวนั่นเองครับสำหรับแรดฟอร์ดนะครับ speed ถือว่าดีมากๆครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ speed ต้น หนึ่งร้อยห้าสิบ speed ปลาย หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ครับ ในเรื่องของความคมนะครับ ก็ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า พลังการยิงนี่ถือว่าเต็ม max นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ นั่นเองครับก็ถือว่า stat ดีนะ ในส่วนของแรดฟอร์ดนะครับเนี่ยมีความคล่องแคล่วว่องไวสูงนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าๆเลยนั่นเองครับสูง หนึ่งร้อยแปดสิบหกเซนติเมตรครับ เกมรุกกลางๆ เกมรับต่ำนะครับ อันนี้ก็ถือว่าพลังงานที่ให้มา เก้า เต็ม สิบ นะ แล้วก็ในเรื่องของ work rate อะไรพวกนี้ทำให้เขาน่าจะอยู่จนจบเกมนะครับเนี่ย เกมรับอาจจะไม่ค่อยลงไปช่วยมากสักเท่าไหร่นะครับทำให้แบบว่าไม่ไม่เสียพลังงานในระหว่างที่ลงสนามนั่นเองครับ คุณสมบัติของเขานะครับ ก็จะมีในเรื่องของฟรีคิกทรงพลังนะครับ เห็นแก่ตัวเหนือชั้นยิงประตูจากที่ไกลแล้วก็เลี้ยงเร็วนั่นเองครับตรงนี้ก็มีความสำคัญเช่นกันนะครับ มีผู้ใช้งานแรดฟอร์ดนะครับอยู่ที่ เจ็ด ทีมนั่นเองนะครับ อันดับ สี่ นะครับนั่นก็คือคารัสเคเลียนั่นเองครับสำหรับคารัสเคเลียนะครับก็จะเป็น skill boost เป็นความคล่องความว่องไวนะครับจากนาโปลีนั่นเองครับเท้าที่คือ ห้า ทั้งคู่ครับพลังงานอยู่ที่ แปด เต็ม สิบ นะครับ skill move สี่ดาว อันนี้คือแบบอัพมาเรียบร้อยแล้วนะ ก่อนหน้านี้น้อยกว่านี้อีกนะครับเอออันนี้คือแบบดีดีขึ้นมาหน่อยแล้วนั่นเองครับในเรื่องของ speed นี่ถือว่าสูงมากๆเลยครับหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด หนึ่งร้อยห้าสิบสองครับ ความคมอาจจะน้อยกว่าแรดฟอร์ดนะแต่ว่าพลังการยิงก็ถือว่าสูงเหมือนกันนั่นเองครับอย่างอื่นก็ถือว่าโอเคนะ stat ถือว่าโอเคนะครับมีความสูงที่โอเคนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบสามเซนติเมตรครับเกมรุกสูงครับเกมรับกลางๆนะครับคุณสมบัติที่ให้มาคือเหนือชั้นยิงไซก้อยนะครับนะไม่มีเลี้ยงเร็วนะสำหรับร่างร่างนี้นะครับนะก็อันดับสี่นะครับคาราสเคเลียเนี่ยมีผู้ใช้งานอยู่ที่สิบทีมนั่นเองนะครับมาต่อกันด้วยอันดับสามเลยนั่นเองครับนั่นก็คือราฟาเอลเรอานะครับอ่าลูกรักของพี่นั่นเองครับ skill boost ของเขาก็เป็นในเรื่องของความเร็วครับจาก เอ ซี มิลานนั่นเองครับเท้าที่หัดคือห้าทั้งคู่ครับพลังงานนี่ถือให้ถือว่าให้มาดีมากๆเลยนะอยู่ที่เก้าเต็มสิบนะครับปกติจะแบบเจ็ด แปดอะไรประมาณนี้ครับแต่รอบนี้ให้มาถือว่าให้มาโอเคนะ ในเรื่องของ speed ครับหนึ่งร้อยห้าสิบห้าครับ speed ปลายหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ครับความคมหนึ่งร้อยห้าสิบสามพลังการยิงแรงเหมือนกันครับหนึ่งร้อยหกสิบนั่นเองครับการเลี้ยงบอลอะไรพวกนี้ถือว่าดีนะส่วนตัวที่ใช้งานมานี่แบบนี้ที่ว่ามีความคล่องแคล่วว่องไวสูงนะครับ ในเรื่องของความสูงของเขาครับหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเซนติเมตรครับ work rate ก็เป็นกลางๆเกมรุกกลางเกมรับต่ำนั่นเองครับ ทำให้พลังงานที่ให้มาแบบนี้นะครับสามารถที่จะเล่นจนจนจบเกมได้นะเพราะว่าส่วนตัวก็ใช้งานมาเหมือนกันครับก็ถือว่าใช้งานจนจบเกมได้นะครับ work rate ต่ำเนี่ยทำให้เขาแบบไม่ค่อยลงไปล้วงบอลสักเท่าไหร่ครับช่วยให้แบบว่ามีพลังงานในการเล่นจนครบเก้าสิบนาทีอันนี้ก็เป็นข้อดีนะ อ่าในเรื่องของคุณสมบัติอื่นก็ยังมียิงปั่นโค้งเหนือชั้นเลี้ยงเร็วแล้วก็ยิงไซก้อยนะครับซึ่งอันดับสามนะครับเรอัลเนี่ยมีผู้ใช้งานอยู่ที่สิบเอ็ดทีมเลยนั่นเองนะครับมาต่อกันที่อันดับสองกันบ้างครับนั่นก็คือเทียรี่อองรีนั่นเองครับสำหรับอองรีร่างนี้ครับก็ถือว่าเป็น แอล ดับเบิลยู ที่ โอ วี อาร์ สูงสุดแล้วนะในตำแหน่งนี้นะครับอองรีก็คือแบบ อ่า number one ในเรื่องของ โอ วี อาร์ นะครับในเรื่องของ skill boost ของเขาก็เป็นในเรื่องของความเร็วครับไอคอนจากอาร์เซนอลนะครับเท้าที่หัดคือ สี่ห้า ครับพลังงานอยู่ที่เก้าเต็มสิบ skill move สี่ดาวนั่นเองนะครับสำหรับอองรีนะครับร่างนี้ก็ speed ดีเหมือนกันนะครับนะหนึ่งร้อยห้าสิบสาม หนึ่งร้อยห้าสิบสองครับโอ้ความคมถือว่าสูงมากๆนะครับหนึ่งร้อยหกสิบนะครับพลังการยิงหนึ่งร้อยหกสิบอ่าถือว่า stat ดีนะเอา ดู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 ไปแล้วเนี่ย stat ถือว่า หลายๆอย่างดีมากๆเลยนะครับนะด้วยความที่เป็นไอคอนแหละนะครับดังนั้นเนี่ย stat มันก็แบบจะสูงๆโดดเด่นโดดเด่นหน่อยนะครับ คุณสมบัติอื่นของเขานะครับสูงหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเซนติเมตรครับ work rate เป็นเกมรุกสูงเกมรับกลางๆนะครับ คุณสมบัติที่ให้มาคือแก้เกมกับดักล้ำหน้ายิงปั่นโค้งเหนือชั้นแล้วก็เลี้ยงเร็วนะครับสำหรับอองรีครับซึ่งอันดับสองอองรีเนี่ยมีผู้ใช้งานอยู่ที่สิบสองทีมเลยนั่นเองนะครับและอันดับสองร่วมนะครับก็คือวินิซิอุสจูเนียร์ร่างนี้แหละนะครับร่างนี้นะครับ ต้องบอกว่า คนที่ใช้ในตำแหน่ง แอล ดับเบิลยู ตรงๆนี่ครับมีอยู่ที่แค่แปดนะแต่พอไปรวมกับ คนที่เอาวินิซิอุสไปไว้ทางขวาด้วยนะครับอีกสี่นะครับก็เลยทำให้วินิซิอุสร่างนี้ครับใช้งานอยู่ที่สิบสองทีมเท่าๆกับอองรีนั่นเองนะครับนะ skill boost ของเขาก็เป็นในเรื่องของการควบคุมลูกบอลครับจากเรอัลมาดริดนั่นเองครับฐานเนี่ยคือห้าทั้งคู่ครับพลังงานอยู่ที่เก้าเต็มสิบ skill move ห้าดาวนะครับ มูลค่าณปัจจุบันก็อยู่ที่ประมาณพันกว่าล้านนะครับ ในเรื่องของ stat นะครับ ก็ถือว่าดีมากๆครับ speed หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ทั้งคู่เลยนะครับ speed ไม่ลดนะครับความคม หนึ่งร้อยห้าสิบหก พลังการยิง หนึ่งร้อยห้าสิบหก เช่นกันนะครับ ความคล่องตัวดีนะครับเนี่ยเกือบเกือบจะแตะแตะหกร้อยหกสิบเลยนะครับเนี่ย เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะเหมาะกับสไตล์แบบ ตัดไปยิงอะไรพวกนี้คือพลิ้วมากครับพลิ้วมากครับหาตัวจับยากนะครับ อาจจะบางหน่อยแต่ว่าแบบมีความพลิ้วนะ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกเซนติเมตรครับ เกมรุกสูงเกมรับกลางๆครับ คุณสมบัติที่ให้มาคือเหนือชั้นเลี้ยงเร็วแล้วก็ยิงไซก้อยนะครับ ตามที่บอกไปก็คือมีผู้ใช้งานอยู่ที่แปดบวกสี่นั่นเองนะครับ และอันดับหนึ่งประจำรอบนี้ครับ นั่นก็คือพาเวลเนตเวดนั่นเองครับเนตเวดร่างนี้ก็รู้สึกว่าจะถูกสุดเลยนะ รู้สึกว่าจะถูกสุดละ <laughs> สามร้อยสามสิบสามล้านมาจาก Star Pass นะครับนะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าไปอย่าไปด้อยค่าเขานะเออถึงแม้จะ Star Pass นะครับ แต่ว่า stat ของเขานี่ถือว่าดีมากๆเลยครับ skill boost ของเขาก็เป็นในเรื่องของการควบคุมลูกบอลครับจากจูเวนตุสนะครับเท้าที่เห็นคือ ห้า ทั้งคู่พลังงาน สิบ เต็ม สิบ skill move สี่ ดาวนะครับมาดูในเรื่องของ stat กันบ้างครับอ่ะ stat อาจจะไม่ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ นะ แต่ว่าอย่างอื่นก็ถือว่าโอเคนะครับเนี่ย speed ต้น speed ปลาย หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า แต่ว่าไม่น่าเกลียดนะ พี่ว่าไม่น่าเกลียดครับ ใช้งานจริงแบบต่างกันไม่เยอะครับ กับ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ต่างกันไม่เยอะจริงๆครับ ในเรื่องของความคม หนึ่งร้อยห้าสิบหก ครับ พลังการยิงอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ นั่นเองครับในเรื่องของ stat ถือว่าดีมากๆครับ มีความคล่องคล่องตัวสูงนะครับนะ ถ้าใครชอบวินิซิอุสนะพี่ว่าร่างนี้ก็เป็นเป็นร่างที่ดีคล้ายๆวินิซิอุสเหมือนกันนะครับ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเซนติเมตรครับ work rate เป็นกลางๆนะครับทำให้การเล่นจริงๆนะครับ ก็เล่นจนครบ เก้าสิบ นาทีได้นะครับนะ ในเรื่องของ คุณสมบัติอื่นนะครับเนี่ยมีเลี้ยงเร็วตรงนี้มีความน่าสนใจตรงนี้ครับ แล้วก็เนี่ยครับ Erling crossing ball นะครับ ก็คือในเรื่องของการ crossing ball เนี่ยมันแบบบอลมันจะพุ่งๆกว่านะครับ มันจะแบบเข้าหัวมากกว่านะครับ แล้วก็คุณสมบัติสุดท้ายก็คือยิงประตูจากที่ไกลนั่นครับ ซึ่งอันดับหนึ่งนะครับ มีผู้ใช้งานอยู่ที่ ยี่สิบเก้า ทีมในตำแหน่งฝั่งซ้ายเลยนะครับ เออ ถือว่าแบบฉีกอันดับสองมากๆในอันดับสอง สิบสอง คนเนาะ แต่อันดับหนึ่งเนี่ยมีผู้ใช้งานอยู่ที่ ยี่สิบเก้า ทีม อันนี้ถ้ารวมกับฝั่งขวานะครับ ที่มีผู้ใช้งานอีกอยู่ที่ สี่ ทีมนะครับ ก็จะเป็นอยู่ที่ สามสิบสาม ทีมนั่นเองนะครับมาต่อกันที่ปีกขวากันบ้างครับนะ ซึ่งปีกขวานี่ก็มีอยู่ที่ หก อันดับเช่นกันนะครับ คล้ายๆฝั่งซ้ายเหมือนกันนะครับ ฝั่งขวาเนี่ยก็อันดับ หก นะครับ ก็คืออัลมิรอนเนี่ยครับ มิเกลอัลมิรอนนี่แหละครับ มีผู้ใช้งานอยู่ที่ สาม ทีมนั่นเองครับ เป็น เป็นนักเตะใหม่นะครับ skill boost ของเขาก็เป็นในเรื่องของความว่องไวนะครับ จากนิวคาสเซิลนั่นเองครับ เท้าที่เห็นคือ ห้าสาม ครับ พลังงานอยู่ที่ เก้า เต็ม สิบ skill move สี่ ดาวนะครับ มาดูในเรื่องของ stat กันบ้างครับ จุดเด่นของอัลมิรอนนะครับ ก็คือในเรื่องของ speed ครับ speed ต้น หนึ่งร้อยห้าสิบห้า speed ปลาย หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ครับ พลังการยิงถือว่าเกิน หนึ่งร้อยหกสิบ ไปแล้วนะครับเนี่ยครับ เกินไป สอง หน่วยนะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสอง ครับ ความคมก็อาจจะไม่เยอะมากนะ หนึ่งร้อยสี่สิบหก ประมาณนี้สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เซนติเมตรครับ เกมรุกกลางๆ เกมรับสูงนะครับ คุณสมบัติที่ให้มาคือเลี้ยงเร็วยิงประตูจากที่ไกลนั่นเองนะครับ และอันดับห้านะครับ มีอันดับห้าร่วมนะครับ นั่นก็คือเน็ตเวดร่างนี้แหละครับนะ อันดับห้าร่วมฝั่งขวานะ เน็ตเวดเนี่ยมีผู้ใช้งานอยู่ที่ สี่ ทีมนะครับนะ แล้วก็ตามที่บอกไปเนาะ คุณสมบัตินี่คล้ายๆ ก็ตามที่บอกไปแหละ <laughs> คุณสมบัติก็ตามฝั่งซ้ายนั่นแหละนะครับ และอันดับห้าร่วมคนที่สองนะครับ นั่นก็คือวินิเหมือนกันนะครับ เออ <laughs> วินิก็ตามที่บอกไปนะครับ ก็คือมาใช้ฝั่งเนี้ยอยู่ที่ สี่ คนนั่นเองครับ มาต่อที่อันดับ สี่ กันบ้างครับ นั่นก็คือลีโอเนลเมสซี่ร่าง หนึ่งร้อยสิบห้านะครับ ราคาเมสซี่ณปัจจุบันก็เต็ม max เลยนะครับ อยู่ที่ สองพัน กว่าล้านนะครับ skill boost ของเขาก็เป็นในเรื่องของการควบคุมลูกบอลนี่ครับ จากปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็อาจจะเปลี่ยนเป็นไมอามี่แล้วนะ <laughs> ร่างร่างนี้เป็นร่างสุดท้ายของปารีสนั่นเองครับเท้าที่ถนัดคือ ห้า ทั้งคู่ครับ พลังงานอยู่ที่ เก้า เต็ม สิบ skill move ห้า ดาวนะครับร่างนี้มีความน่าใช้มากๆนะครับหนึ่งก็คือ speed ถือว่าโอเคนะ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ครับ ความคมก็ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม พลังการยิง หนึ่งร้อยหกสิบ ครับ สำหรับเมสซี่ร่างนี้พี่ว่าโอเคเลยนะร่าง ulti ร่างนี้ครับ สูง หนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซนติเมตรครับเกมรุกกลางๆเกมรับต่ำครับก็ทำให้แบบว่าพลังงานที่ให้มาเก้าเนี่ยก็น่าจะอยู่ครบ เก้าสิบ นาทีนะครับเนี่ย work ด้วย work rate ประมาณนี้ครับนะทำให้แบบว่า น่าจะอยู่ครบ เก้าสิบ นาทีครับคุณสมบัติที่ให้มาครับมียิงปั่นโค้งยิงประตูจากที่ไกลยิงไซก้อยแล้วก็ playmaker นั่นเองนะครับอันดับสามนะครับนั่นก็คือแจซินโยครับร่างนี้ก็โอ้ขึ้นมาจากหลักร้อยล้านนะขึ้นมาจนถึงพันล้านนะครับสำหรับแจซินโยนะครับ skill boost ของเขาก็เป็นในเรื่องของความคล่องแคล่วว่องไวครับจากโอลิมปิกมักเซยนะครับเท้าที่หัดคือห้าทั้งคู่ครับพลังงานอยู่ที่เก้าเต็มสิบ skill move ห้าดาวนั่นเองนะครับมาดูในเรื่องของ stat กันบ้างครับแจซินโยร่างนี้นะครับต้องบอกเลยนะว่าไม่มีเลี้ยงเร็วนะแต่ว่าด้วยความ speed ต้น speed ปลายของเขามันสูงอยู่แล้วครับดังนั้นเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องมีในเรื่องของการเลี้ยงเร็วก็ได้นะครับเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบหกครับแล้วก็หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดครับความคมพลังการยิงถือว่าเต็ม max เลยนะหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า หนึ่งร้อยหกสิบนั่นเองครับ ในเรื่องของการเปิดบอลก็ได้อยู่นะหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดประมาณนี้ครับความคล่องแคล่วว่องไวสูงมากนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบแปด หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดนั่นเองครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรครับ work rate เป็นกลางๆครับทำให้พลังงานที่ให้มาตรงนี้ครับสามารถที่เล่นได้จนครบเก้าสิบนาทีแน่นอนครับ work rate ประมาณนี้ครับคุณสมบัติที่ให้มาคือเหนือชั้นลูกโหม่งทรงพลังแล้วก็ยิงไซก้อยนั่นเองครับซึ่งเจซินโยอันดับสามเนี่ยมีผู้ใช้งานอยู่ที่สิบสองทีมเลยนั่นเองนะครับมาต่อกันด้วยอันดับสองครับนั่นก็คือโมฮัมเหม็ดซาร่าร่างหนึ่งร้อยสิบสี่นี่แหละนะครับ skill boost ของโมซาร่าก็เป็นในเรื่องของความคล่องแคล่วว่องไวนะครับจากลิเวอร์พูลครับเท้าที่หัดคือห้าทั้งคู่ครับพลังงานอยู่ที่เก้าเต็มสิบ skill move ห้าดาวนั่นเองนะครับมาดูในเรื่องของ stat กันบ้างครับโมซาร่าร่างนี้นะหนึ่งร้อยสิบสี่ก็จริงแต่ว่าในเรื่องของความเร็วก็อาจจะแบบไม่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ได้น่าเกลียดนะหนึ่งร้อยสี่สิบแปดทั้งคู่ก็ถือว่าโอเคนะครับความคมหนึ่งร้อยห้าสิบห้าพลังการยิงหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับนะในเรื่องของการเปิดบอลก็ได้อยู่นะหนึ่งร้อยสามสิบห้านั่นเองครับ มาดูในเรื่องของความสูงของเขาบ้างครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรครับ work rate เป็นกลางๆครับทำให้พลังงานที่ให้มาเท่านี้นะครับ อยู่ยาวจนครบเก้าสิบนาทีได้นะครับ คุณสมบัติที่ให้มาคือเห็นแก่ตัวยิงปั่นโค้งยิงประตูจากที่ไกลเลี้ยงเร็วแล้วก็ยิงไซก้อยนะครับสำหรับโมซาร่าร่างนี้ครับอันดับสองเนี่ยมีผู้ใช้งานอยู่ที่ สิบแปด ทีมเลยนั่นเองนะครับ และอันดับหนึ่งประจำรอบนี้นะครับนะว่าแล้วเชียวคุ้นหน้าคุ้นตาเห็นบ่อยมากๆนะตอนจัดอันดับนะครับ นั่นก็คือเบร์นาโดซินวาร่างนี้แหละนั่นเองครับ skill boost ของเขาก็เป็นในเรื่องของการควบคุมลูกบอลครับจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับฐานเนี่ยคือ ห้าสี่ ครับพลังงาน สี่ เต็ม สิบ skill move ห้า ดาวนั่นเองนะครับเป็นตัว pass นะครับ หนึ่งพัน FIFA Point ก็ได้ของดีมาใช้งานกันแล้วนะครับสำหรับเบร์นาโดซินวานะครับร่างนี้ต้องบอกเลยนะว่า speed นะครับไม่สู้กับ ปีกขวาตัวอื่นเลยนะมีเมสซี่ที่พอจะพอจะสูสีกัน <laughs> อ่ะเบร์นาโดร่างนี้นะครับ speed อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ครับ speed ปลายอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ครับความคม หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ครับพลังการยิง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้านั่นเองครับก็เปิดบอลดี หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ประมาณนี้ครับความคล่องแคล่วว่องไวดีครับเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด หนึ่งร้อยห้าสิบเก้านั่นเองครับ น่าจะถูกใจกับสายแบบสายแบบเลี้ยงบอลนะความคล่องแคล่วดีนะครับสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรครับ work rate เป็นสูงสูงทั้งคู่ครับ คุณสมบัติที่ให้มาคือเหนือชั้น playmaker แล้วก็ยิงไซก้อยนะครับมีคนนิยมใช้เยอะเหมือนกันนะครับนะซึ่งก็มีทั้ง ยี่สิบแปด ทีมเลยนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นการจัดอันดับนะครับไม่ว่าจะเป็นปีกซ้ายปีกขวานะครับก็จัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับมี ใครชอบคนไหนนะครับเล็งๆคนไหนไว้นะครับ top ร้อยเขาใช้ประมาณนี้นะครับก็ลองพิจารณาอีกทีหนึ่งนะครับว่าเออเขาใช้ตัวแบบนี้นะเราตรงใจเราหรือเปล่าถ้าตรงใจเราก็จัดได้เลยนะครับถ้าไม่ตรงใจก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง <laughs> แต่ top ร้อยเขาใช้ประมาณนี้แหละนะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าแล้วกันครับสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ